อ่ะก็เลยรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
อย่างนี้แหละครับผม ก็คือว่าผมไม่ได้จะพูดนู่นพูดนี่นะครับก็คือเรื่องจริงครับที่พูดออกไป
จะแอคทำไมวะ
โอเคแม่ละคำถามต่อไปเลย
อ่ะคำถามต่อไปเล่าเหตุการณ์ตอนเจอกันครั้งแรกเราคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไงสลับกันครับพี่เปี๊ยกก่อน
การครั้งแรกอะก็ตอนผมเจอดิวครั้งแรกนะครับดิวจะเป็นคนแบบว่านิ่งๆนะครับไม่ค่อยคุยกับใครนะครับตอนแรกก็เพิ่งเจอกันนะทุกคนไม่ได้เราไม่ได้สนิทกันก่อนหน้านี้คือว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกที่ขอนแก่นผมก็ไม่ส่วนตัวผมก็ทำตัวไม่ถูกนะครับดิวก็ทำตัวไม่ถูกผมก็
แหมทำคลิปด้วยกันคลิปแรกก็เก่งแบบเก่งอย่างเห็นได้ชัดอะ
ใช่ ใช่ทีนี้ก็อย่าว่าอย่างนี้นะครับทุกคนพี่คิงก็เลยชวนกินเหล้าพอกินเหล้าปุ๊บต่างคนต่างเมาก็คุยกันนู่นนี่นี่ไปเรื่อยนะครับเปิดใจคุยกันก็ตามนั้นแหละผมไปเจอเฟซเขาผมก็เลย add ไป
<laughs> ส่วนดิวก็ เจอพ่อแม่พี่คิงแนะนำแบบแม่เขาอะชอบใช้พี่เปียกใช่ไหมแบบไปเซเว่นไปนั่นไปนี่หนูก็มองแล้วเอ๊ะขยันว่าแล้วก็แบบ type ของดิวที่ดิวชอบดิวเป็นคนชอบคน
โอเค
ดิวเป็นคนชอบคนอวบอยู่แล้วนะคะก็เลยแบบก็มองว่าน่ารักดีแต่ก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่ก็มองว่าก็ขยันน่ารักดี
ธรรมดาครับเรื่องชมพี่เขินนั่นแหละตอนนี้
<laughs>
คำถามต่อไปเลยครับเต้าเหลือบเติม
บอกนิสัยของแต่ละคนหน่อยค่ะ
สามอย่างพอนะ
โอเค
หนึ่งเลย จะ ขยันจะแบบชอบเตือนนู่นเตือนนี่นะครับแล้วก็จะชอบห้ามสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่ดีก็จะไม่ห้ามนะครับผมมาสามอย่างอันนี้คือเรื่องจริง
งั้นหนูก็บอกสามอย่างเหมือนกันนะ ก็พูดตามความจริงเลยนะก็ดื้อ ก็คนเขาก็รู้กันอยู่แล้วแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ take care ดีก็นิสัยดีไง
ก็ธรรมดาครับทุกคน
โอเค อ่ะอันนี้เป็นคำถามจากพี่บอยนะคะน้องดิวกับพี่เปียกรู้จักกันได้ยังไงครับ
ก็สิ่งแรกนะครับทุกคนไปเจอกันที่ขอนแก่นครั้งแรกเลยเจอกันที่ขอนแก่นตอนนั้นผมกับดิวก็ไม่รู้จักกันหรอกครับก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมเรื่องนี้ผมก็ตอนแรกอะผมมองไปเลยชอบเพราะว่าความน่ารักนะครับผมก็เลยกลับมาจากขอนแก่นมาที่พัทยานี่แหละครับผมก็เลย add เฟซไปก็ตอนแรกอะผมเจอเฟซเขาอยู่แล้วผมก็ไม่ได้อะไรไงผมก็เลย add เขาไปแล้วก็ลองทักหาเขาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ตอบนู่นตอบนี่ก็คุยคุยคุยกันมาดูก็ย้ายมาอยู่ที่พัทยานะครับก็เลยแบบ ตามนั้นแหละครับ คือเขารักก้อนโตอีกรอบนึงตามเดิมเติม